โปรดทราบครับผู้โดยสารที่ยืนชิดติดขอบชานชาลาทางที่หนึ่งมากเกินไปหรือเดินข้ามไปมาระหว่างชานชาลาทางที่หนึ่ง โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถเข้าจอดเทียบด้วยครับชานชาลาทางที่หนึ่งอีกสักครู่จะมีขบวนรถเร็วเข้มข้นขบวนที่141เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีอุบลราชธานี เที่ยวกำหนดเวลา 9:14 น.เข้าจอดเทียบที่ชานชาลาทางที่หนึ่งครับผู้โดยสารที่ยืนชิดติดขอบชานชาลาทางที่หนึ่งมากเกินไปหรือเดินข้ามไปมาระหว่างชานชาลาทางที่หนึ่งโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถเข้าจอดเทียบด้วยครับ